สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูพริกทอดค่ะ พริกทอดกรอบนะคะ พริกทอดที่เป็น snack ทานเล่นๆนะคะ หรือว่าจะทานกับส้มตำทานเล่นๆก็ได้นะคะ แก้ง่วงค่ะ วันนี้เราจะบอกวิธีการทำแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ยากให้เพื่อนๆไปทำตามกันได้ค่ะ และถ้าใครมีพริกเยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปทำขายได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากพริกค่ะ พริกที่เราใช้ในวันนี้ก็คือพริกแห้งแดงจินดาค่ะ ก็คือเป็นเม็ดแบบสวยๆเลย ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเอาเมล็ดออกจากเม็ดพริกค่ะ และต้องการที่จะทำให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้เป็นกรรไกรค่ะ ตัดตรงตูดพริกนะคะ ให้เป็นรูจากนั้นเราก็ใช้ตรงปลายของกรรไกรค่ะ ค่อยๆเซาะจนถึงปลายของพริกเลย จากนั้นก็แหวกค่ะ แล้วก็ใช้ตรงปลายกรรไกรนะคะ ช่วยเอาเมล็ดพริกออกให้หมดนะคะ เช็คให้ดีนะคะ เพราะเมล็ดพริกเนี่ยแหละค่ะ ก็จะทำให้ความเผ็ดของพริกยังมีอยู่ค่ะ ตัดตูดเสร็จเรียบร้อย ค่อยๆเซาะค่ะ ถึงตรงปลาย แล้วก็แหวกออกค่ะ จากนั้นก็ใช้ตรงปลายกรรไกรค่ะ ค่อยๆช่วยแซะเมล็ดพริกออกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำจนหมดเลย แต่ขั้นตอนตรงนี้จะทำช้าๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ได้ทำกันง่ายๆนะคะ แต่บางคนบอกว่าใช้มีดได้ไหม มีดได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วเราแนะนำให้ใช้เป็นกรรไกร เพราะกรรไกรจะทำได้รวดเร็วมากกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดพริกออกจากเม็ดพริกก่อนค่ะ แล้วเราค่อยนำไปชั่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้พริกที่แกะเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ ในปริมาณที่ 100 กรัมค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆก็ดูวิธีการเอาเมล็ดพริกออกก่อนค่ะเมื่อเราเอาเมล็ดพริกออกหมดแล้วเรียบร้อยนำไปชั่งแล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ น้ำหนักพริกที่เอาเมล็ดออกแล้วอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ พริกแห้งวันนี้เราใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความเผ็ดมาก มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำเย็นจัด แล้วต่อไปเราก็จะใช้เป็นน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสเดี๋ยวเราจะรอให้เขาตกตะกอนลงมา แล้วข้างบนเขาก็จะมีความใสค่ะ น้ำปูนใสก็จะช่วยในเรื่องของความกรอบ น้ำเย็นก็เหมือนกันค่ะแล้วนี่ก็คืองาขาวค่ะ งาขาวที่ยังไม่ได้คั่วค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีค่ะ แป้งทอดกรอบเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ก็เช่นเดียวกันกับแป้งสาลีนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะนำพริกมาต้มค่ะ ต้มแล้วก็จะต้มทั้งหมด 3 ครั้ง และในการต้มนะคะ เราจะต้มกับเกลือค่ะ เกลือที่ใช้ก็ใช้แต่ละครั้ง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใส่เกลือลงไป และเราก็จะนำไปต้มค่ะ ต้มใช้เป็นไฟกลางค่ะ ต้มแต่ละครั้งใช้เวลาในการต้ม 15 นาทีค่ะ และพอต้ม 15 นาที ครบแล้วเราก็จะนำไปกรองน้ำออก แล้วก็ล้างน้ำแต่ละครั้งนะคะ ล้าง 3 ครั้ง นี่ก็เดือดแล้วนะคะ ครบ 15 นาที เราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่า 3 ครั้ง จากนั้นค่ะ ก็เติมน้ำใส่ลงมาพร้อมที่จะต้มต่อไปค่ะ เราก็ใส่เกลือลงไปอีกค่ะ 1 ช้อนชา แล้วก็นำไปต้มต่อ แต่ทีนี้ถ้าพริกที่เรานำมาใช้นะคะ มีความเผ็ดมาก ก็ให้เราต้มไปอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าพริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก็ต้ม 3 ครั้ง ล้างน้ำเปล่า 3 ครั้งค่ะ ขั้นตอนของการต้มนะคะ จะมีไอของพริกขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันจะมีความฉุนของพริก เมื่อฉุนมากๆนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดอาการจามได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ในการต้มครั้งที่ 3 ให้ชิมค่ะว่าเผ็ดมากหรือเปล่า ถ้าเผ็ดมากก็นำไปต้มต่ออีกค่ะ แล้วนี่เราต้มทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ต้มทั้งหมด 3 ครั้งเราก็นำไปล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำค่ะ ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูกระชอนนะคะ กรองจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กรองน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเตรียมชามหรือว่าภาชนะ 2 ใบนะคะ วางลงไป แล้วที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือผงลาบ ต่อไปก็คือผงต้มยำกุ้งค่ะ วันนี้พริกทอดของเราจะใช้เป็นรสลาบแล้วก็รสต้มยำกุ้งค่ะ วันนี้ก็จะมีความอร่อยแน่นอนค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พริกที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว สะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาแบ่งครึ่งค่ะ ครึ่งพริกลาบแล้วก็ต้มยำกุ้งค่ะ ก็แบ่งในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือ งาขาวที่ยังไม่ได้คั่วค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วส่วนข้างนี้ก็2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป2ช้อนโต๊ะ และอีกข้างหนึ่งก็2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราใส่แป้งสาลีลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ข้างละครึ่งช้อนโต๊ะเท่าๆกันค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำปูนใส น้ำปูนใสก็จะใส่1ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ใส่ทั้งถ้วยซ้ายแล้วก็ถ้วยขวาเลย เขาเท่ากันเหมือนกันหมดค่ะ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดข้างละ1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะ ซ้ายมือก็คือผงต้มยำกุ้งใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ และส่วนข้างของพริกลาบค่ะ ก็ใส่ลงไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ในช่วงของผงปรุงนะคะ ลาบกับต้มยำกุ้ง ตรงนี้จะไม่เหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ วันนี้ในการทานพริกทอดของเราจะไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมีเหมือนเราหรือเปล่านะคะ รสลาบกับรสต้มยำกุ้ง วันนี้เรานำเสนอให้เพื่อนๆเลย วันนี้เป็นสแน็คที่แบบแซ่บมากๆ อร่อยมากๆจริงๆ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่เยอะพอประมาณเลย น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ใส่พริกทอดลงไป ผิดค่ะ ใส่พริกลงไปทอดค่ะ ขั้นตอนในการทอดเพื่อนๆจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าพริกของเราได้ต้มมาแล้วมีความชื้นนะคะ แล้วก็ใส่ทั้ง น้ำลงไป ทั้งน้ำปูนใส น้ำเย็นจัดนะคะ แล้วก็มีแป้งด้วย เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการทอดจะต้องใช้เวลาทอดนิดนึงค่ะ ไม่ได้แป๊บเดียวนะคะ ก็ไฟที่ใช้ก็จะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ เทคนิคและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆนะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ใช้กระทะธรรมดานี่ค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่าใช้กระทะธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวแป้ง กับ งาเขาจะไปติดที่ก้นกระทะนะคะ เวลาทอดไปนานๆนะคะ แป้งกับงาจะไม่มาเคลือบติดที่เม็ดพริกค่ะ เพราะฉะนั้นก็ทอดไปเรื่อยๆ กระทะก็จะไหม้เพราะว่า แป้งแล้วก็งาติดอยู่ที่ก้น แล้วส่วนพริกนะคะ ก็จะไม่มีอะไรติดขึ้นมากลายเป็นพริกแห้งๆ แล้วก็กลายเป็นกรอบๆไม่มีรสชาติอะไรเลยนะคะ ตรงนี้คือเน้นย้ำเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆใช้กระทะเทฟลอน เพราะกระทะเทฟลอนนะคะ แป้งแล้วก็งานะคะจะไม่สามารถติดที่ก้นกระทะเทฟลอนได้เลย เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาใกล้จะกรอบนะคะ แป้งและงานะคะ จะมาเกาะอยู่ที่เมล็ด พริก อธิบายนะคะ เพื่อนๆเข้าใจกันไหมคะ ก็อยากจะให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะทำออกมาจะได้มีความอร่อยเลย ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วนะคะ ก็คือสามารถที่จะทำและอร่อยได้เลย เพราะว่ามีคนลองผิดลองถูกให้แล้วค่ะ แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆทอดพริกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ ทอดทั้งหมดก็คือรสลาบแล้วก็รสต้มยำกุ้งค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็ครบหมดทั้งหมดที่เราได้ทำไว้แล้ว เราก็จัดใส่ถ้วยมาเป็นถ้วยนี้ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับพริกทอดที่มีทั้งสองรส รสลาบแล้วก็รสต้มยำกุ้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ และถ้าใครอยากทำเป็นอาชีพ หรือว่าที่บ้านมีพริกเยอะอยู่แล้ว ปลูกพริกอยู่อยากจะแปรรูปพริกนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำขายกันเลย เพราะตอนนี้กำลังฮิตกำลังนิยมมากๆ ใครที่ชอบลองหัดทำอาหารนะคะ แล้วก็อยากลองอะไรแปลกๆดู ก็ลองหัดมาทำได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ที่แอดมินทำให้เพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ